สวัสดีค่ะ น้องอินเตอร์
สวัสดีครับ
น้องอินเตอร์
อะไรคะ
<laughs> เวลาหนูเรียกแม่ หนูเรียกว่ายังไงคะ
คุณแม่จ๋า
<laughs> ทำไมหนูเรียกว่าคุณแม่ขา
ก็วันนี้เรียกว่าคุณแม่ขาเอง
แล้วคุณแม่ขาต้องเป็นผู้ชายนะคะ ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ
คุณ ถ้าหนูเรียกคุณแม่ขาแม่ก็เป็นผู้หญิง
อ๋อ คุณแม่เป็นผู้หญิง หนูก็เลยเรียกคุณแม่ขา
ใช่
และหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแม่เป็นผู้หญิง
เหรอ หนูก็เลยเรียกคุณแม่ขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วนะคะ อ่าถามใหม่ถามใหม่ หนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ
หนูเป็น เป็นผู้ชาย
แน่ใจนะคะ
แน่ใจ
อยู่นิ่งๆหน่อย ตอบให้มั่นคงหน่อยว่าแน่ใจ
หนูแน่ใจ
หนูแน่ใจว่าหนูเป็น
เป็นตำรวจ
เป็นตำรวจ เหรอ
ใช่
โอเค แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาสิคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ